รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมเก็บค่าปรับบริษัท Big Tech หลังไม่ยอมจดทะเบียนตั้งสำนักงานใหญ่ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมเช็คบิลบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างชาติกว่า สี่สิบแปด บริษัท ซึ่งรวมถึง Facebook Twitter และ Google หลังไม่ยอมจดทะเบียนเพื่อจัดตั้งสำนักงานใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นตามที่รัฐบาลกำหนด โดยรัฐบาลญี่ปุ่นเชื่อว่าการที่บริษัทเทคโนโลยีต่างชาติยอมจดทะเบียนเพื่อจัดตั้งสำนักงานใหญ่ในญี่ปุ่น เป็นการปกป้องผู้บริโภค โดยจะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถยื่นฟ้องได้ง่ายขึ้นเมื่อเจอปัญหาต่างๆ แต่ในมุมของบริษัทเทคโนโลยียืนยันว่าพวกเขาให้บริการต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ต โดยไม่ได้เข้าไปตั้งรากฐานในญี่ปุ่น รวมถึงบางบริษัทมีความกังวลว่าเมื่อจดทะเบียนแล้วอาจต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ถือว่ายังมีโอกาสน้อยที่บริษัทเหล่านั้นจะจดทะเบียนเพื่อจัดตั้งสำนักงานใหญ่ในญี่ปุ่น เนื่องจากค่าปรับที่เรียกเก็บนั้นเป็นเม็ดเงินเพียงเล็กน้อยคือ หนึ่ง ล้านเยนหรือประมาณ สองจุดแสนบาทเท่านั้น